กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับผม กลับมาเหมือนเดิมนะครับกับ Resident Evil นะครับผม part นี้เป็น part ที่ สิบสอง ถูกนะ <laughs> เดี๋ยวนะลืม โอเค สิบสองฮะ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวนะจาก part ที่แล้วเราเราได้ซื้อของเราอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน
Welcome. Got some rare. What are you buying?
อ๋อ
Come back anytime.
โอเคฮะ เราได้ทำการเซตของไว้เรียบร้อยเลยครับ ไปกันต่อเลยครับผม ไป โอเคฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันเหมือนในนี่เลยอ่ะ เคยดูท่านผู้ชมเคยดู Stranger Things กันไหมฮะ
Ah, you just missed her.
มันเหมือนในเนี่ยเดโมโกกอน
The ritual is over.
น่ะ
She left with my men to an island.
What?
คืออะไรอ่ะ
I think it's time I paid my due respects towards your impressive and stubborn will. Mister Kennedy.
เฮ้ย อะไรอ่ะ ฟิวชั่นอย่างนั้นหรือ โอ้ มีการรวมร่าง อือหือ หน้าเหมือนเดโมโกกอนมากเลย ฟิวชั่นออกมาเป็นตัวอะไรเนี่ย หืม มีตาเดียวด้วย อ้าว ล็อกประตูอีก
Monsters. Guess after this there'll be one less to worry about.
มาฮะ เอ้ย เดี๋ยว ขอเก็บของก่อนแล้วกัน ใจเย็นนะลูกพี่ จากเด็กตัวเล็กฮะ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย กดหลบไม่ได้ เออ เก็บเข้าไปก่อน อืม ยิงเอาแล้วกัน ไม่อยากใช้มีด เสียเวลา เออ เดี๋ยวนะ โอ้ย ตามอยู่ได้ เออ เออ เฮ้ย มากันเยอะจังวะ อืมอืม เหลืออีกสองกล่อง โอเค เดี๋ยวไล่เก็บของทั้งหมดก่อน ไอ้พวกนี้เดี๋ยวนะ จัดการมันด้วยระเบิดแสง มานี่มานี่มานี่มารวมกันอยู่นี่เร็ว มารวมกันมารวมกัน เอ้ย มีของใช่ไหมโอ้โหมีของตัวเดียว ตอนนี้เอาไปแล้วโอเคไปฝั่งนู้นครับ ฮึบโอเค เดี๋ยวเก็บหนวดนี้ก่อน ยิงหนวดให้มันเก็บไปก่อน นี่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 ใจเย็นอย่าเพิ่งฟาดนะโอเคเก็บไปแล้วไปฮะ เอาหน้ามาใกล้ดิ อืมอืม เออใกล้ๆยิงง่ายๆนี่โอ้ยไม่โดนอีกอืมโดนยังโอเคฮะ เฮ้ย เห็นเลย โอเคเปิดแล้ว อืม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  อืมเฮ้ยไม่โดน แป๊บนึง โอ้ย หลบหลบหรอหลบหรอ หลบหรอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยจะฟาดเหรอ ใจเย็นนะ ฮึบอ้าวอะไรวะ อือหือไม่ชอบเลย โยนลงมาข้างล่าง โอเคนี่ก่อนแล้วกัน ไปไปกันต่อครับ โอ้ยเกะกะเลยแมลงพวกนี้ อืมเก็บหนวดก่อน เออเออ เออ เข้าไปดิโอเค โอเค มา ไหนขอขอยิง เอ้ยไม่โดนอืมโอเค เต็มเต็มนี่นี่ อืมอืมอืมหลายนัดจังวะโอ้ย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  เดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ย อืม อืม อืมเอาไม่โอ้โห อืมโอเค ปึ๊บโอเค หมดแล้วแป๊บนึงขอเปลี่ยนปืนก่อน อืมอืมอืมตายยากเหลือเกินเอ้ยโอเคฮู้ตายแล้วฮะ เป็นไงล่ะ โอ้ตัวละลายหมดเลย อืม อะไรเนี่ย เหมือนลากไม้เลย <laughs> มีแต่เมือก เราเก็บของกันหมดแล้วใช่ไหม เออดีไม่ค่อยเปลืองยาฮะ ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับ ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย โหได้ตั้งห้าหมื่น อืมพระจันทร์ใหญ่มาก เดี๋ยวนะ กระสุนเราหมดแล้วอ่ะเหลือแต่แค่กระสุนไอ้นี่ โอเคได้ช็อตกันมาแล้ว อะไรเนี่ยโหนเชือกลงใช่ไหม เฮ้ยงู โอ้ยโดนงูฉก ไปไหนละเอาไข่มากิน กินไข่งูเออ ครับขึ้นลิฟต์กันครับ อ้าวลงนี่หว่าไม่ใช่ขึ้น <laughs> โอเค อะไรเนี่ยระเบิด มีอะไรซื้อไหมเดี๋ยวดูก่อน ไหน
Got some rare things.
โอ้ไม่มีอะไรให้ซื้ออะ
What are you selling?
มีแต่ให้อัพปืน ขายของก็แล้วกัน
Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying? What are you buying? Is <laughs> Thank you.
อะไรเนี่ย ตังค์ไม่พอ โอเค ได้แค่นี้ จัดกระเป๋าก่อนนะ โอ้โห รกมากเลย ระเบิดไฟนี่ขายทิ้งดีไหม เดี๋ยวขายระเบิดก่อน
What are you selling?
ระเบิดเยอะไปแล้ว หกลูก
Is that all, stranger?
ขายไปเลยห้าลูก โอเค เฮ้ยไอ้ตังค์มึงเจ็ดพออัพปืนอยู่นี่หว่า
Thank you. What are you buying?
นี่ไง เอา กระสุนแล้วกัน
Is it?
โอเคครับ
Thank you.
มาจัดกระเป๋ากันก่อนครับ อืม ยาไว้ตรงนี้ โอเค กระสุนตรงนี้ครับ แบ่งไว้คนละฝั่งจะได้ไม่หลง ระเบิดเอาไว้ก่อน อ่า เอ้ยเดี๋ยวนะ เรารีโหลดเลยก็ได้นี่หว่า หรือเปล่า อ่า ใส่กระสุนให้เรียบร้อยฮะ โอเค ใส่แล้ว ช็อตกัน โอเค เต็มฮะ นี่ไง โอเค โอ้ สองร้อยนัด โอเค อ่า เรียบร้อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยว save ก่อนเลยฮะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อยากรู้นะครับ ต่อไปจะเป็นยังไงฮะ ไว้มาติดต่อ เฮ้ย ไม่ได้ติดต่อ ติดตาม part หน้ากันนะครับผม <laughs> โอเคครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้มาติดตามกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับ